สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีเตรียมตีนไก่สำหรับทำยำเล็บมือนาง ทำยังไงให้หนังไก่กรุบกรอบ นุ่มเด้ง ทำง่ายๆ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ใช้เวลาน้อย ทำง่ายๆแค่ใส่สิ่งนี้ มาดูกันค่ะ เจ๊ปานได้ตีนไก่มาครึ่งกิโลนะคะ ทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เสร็จแล้วจะหามีดคมๆนะคะ มาตัดเล็บของตีนไก่ก่อนนะคะ ตัดทุกเล็บเลยค่ะ การตัดเล็บของตีนไก่จะทำให้แกะง่ายตอนแกะหนังออก และทำให้ตอนต้มหนังจะเปื่อยนุ่มเร็วด้วยค่ะ เพื่อนๆหลายคนชอบทานยำเล็บมือนาง แต่ยังไม่รู้วิธีและขั้นตอนในการทำให้หนังไก่นุ่ม แล้วก็กรอบอร่อย มาดูเลยนะคะว่าขั้นตอนง่ายมากเลยค่ะ ตัดเล็บตีนไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ๊ปานจะเตรียมแป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนชา แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่น้ำเปล่าหรือน้ำสะอาดลงไปนะคะ ประมาณห้าสิบกรัม หรือพอให้แป้งละลายค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ได้แป้งสำหรับหมักเรียบร้อยแล้ว เราจะนำตีนไก่ลงไปหมักเลยค่ะ คลุกเคล้าตีนไก่กับเนื้อแป้งให้เข้าเนื้อกันเลยนะคะ ให้เขาโดนการหมักให้มากที่สุดเลยค่ะ การใส่แป้งมันจะทำให้ลดกลิ่นคาวได้ค่ะ และทำให้หนังตีนไก่ทั้งกรอบและนุ่มเด้งค่ะ ส่วนเบกกิ้งโซดาจะทำให้เวลาต้มหนังตีนไก่นุ่มได้เร็วขึ้นค่ะ เราจะหมักไว้สักสิบนาทีนะคะ หมักเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำตีนไก่ไปล้างให้สะอาดเลยนะคะ เราก็จะได้หนังตีนไก่ที่นุ่มๆ ก่อนที่จะนำไปต้มก็นุ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ ตั้งน้ำหนึ่งหม้อให้เดือดรอไว้เลยนะคะ และนำตีนไก่ที่ได้นะคะ ต้มลงไปในน้ำเดือดเลยค่ะ ใช้เวลาต้มประมาณสิบนาทีค่ะ ระหว่างนี้เจ๊ปานจะเตรียมน้ำเปล่า ใส่น้ำแข็งก้อนลงไปนะคะ แล้วนำตีนไก่ที่ต้มได้ นำมาน็อกน้ำเย็นค่ะ ขั้นตอนนี้จะทำให้หนังไก่กรอบเด้ง อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วล้างน้ำให้สะอาดอีกสองรอบนะคะ เพื่อลดความมันของตีนไก่ เราก็จะได้หนังตีนไก่ที่นุ่มเด้งกรอบกรุบๆแบบนี้เลยค่ะ พร้อมที่จะเอามาประกอบอาหารแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาสู่ขั้นตอนในการเลาะหนังไก่ออกจากกระดูกตีนไก่นะคะ เพื่อนๆทำตามขั้นตอนที่เพื่อนๆถนัดเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ การต้มตีนไก่เพื่อทำยำเล็บมือนาง ได้หนังไก่กรอบกรุบๆ อร่อยมากๆ ขั้นตอนแสนง่าย เจ๊ปานขอตัวไปทำยำเล็บมือนางก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูแสนอร่อย ขอบคุณมากค่ะ